กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับสาวเหมยบ้านป่ามื้อนี้สาวเหมยบ้านป่าก็ได้มาหาทางน้องอ้อเพิ่นเนาะก็มีหลายๆช่องเข้ามาถ่ายทำทางน้องเพิ่นก็คือทางสาวเหมยก็ยังบ่ได้เคยมาจักเทื่อเนาะก็ได้มามื้อนี้ครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะก็ยังบ่รู้สาเหตุว่าเพิ่นเป็นจั่งใดครอบครัวของน้องเพิ่นเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้มาถึงอ่าทางบ้านของน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หลายๆคนอาจจะรู้ดีเนาะว่าน้องอ้อนี่เป็นไผ <laughs> อ่ะจั่งใดก็เข้าไปโอ้ลมทางน้องเพิ่นเนาะว่าเป็นจั่งใดมื้อนี้เราก็มากับสาวบัวและเอื้อบุญตาคือเก่าโดยอ่ะจั่งใดก็เข้าไปหาน้องไปพร้อมกันเลยเนาะ ถ้าสาวเหมยนี่เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าสาวเหมยก็ค้างเก้ออยู่เนาะ โดยอ่ะจั่งใดเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะ
เพราะว่าแผ่น เก่า
สบายดีเด้อน้องล่ะ
โดยสบายดี
สบายดีน้องหล้า
โดย
มื้อนี้ก็มาหาน้องเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะ
แม่น น้องบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวบ่
โดย มื้อนี้บ่ได้ไป
เออ พักผ่อน
พัก
<chuckles>
ปาหลังจากเอื้อยมามื้อนั้นน่ะน้องไปเกี่ยวข้าวบ่
แม่น
อืมหน้าจนแดง <laughs> ร้อนเนาะน้องเนาะ
อืม ร้อนเนาะ
เป็นไข้อยู่ตอนนี้ก็เลยบ่ได้ไป
อบอ้าว
น้องเป็นไข้บ่นี่
อืม
อืม
ตื่นมามื้อเช้านี้ก็
เป็น จักมื้อใด
ปัดกวาดแถวนี้แหละ
โดย
โดย
จักมื้อแล้วน้องหล้า
บ่ได้ไปมื้อนี้แหละ
เพราะเพิ่นว่าเป็นไข้
บ่เจ้าเป็นไข้จักมื้อ
เป็นไข้หาก็มื้อคืนนี้มาแล้วก็เมื่อย
โอ้กิน
อืม
แรง
กินยาแล้วบ่
พักผ่อนก่อนเนาะ
ยังบ่ได้กิน
อ้าวบ่มีบ่
ยังบ่ได้ไปซื้อ
โอ
อืม
้มีอยู่บ่เงิน
โดย บ่มี <laughs>
<laughs>
มีก็ซื้อของอยู่ของกินไว้ให้พ่อ
เออ อืม ก็กินซาลาหยังก็คือสิลงก่อนล่ะเนาะ
โดย
โดย โดย คือว่าทางน้องเพิ่นก็บ่มีเงินว่าซั้นเนาะ
โดย
อืม ก็อันเกี่ยวข้าวได้จักมื้อแล้วหลังจากเอื้อยเมือน่ะ ไปคุมื้อ
ก็สองสามมื้อ
อืมได้
อืม
โดย
มื้อละแสนอยู่บ่
โดย
อืม สามมื้อยังบ่ฮอดห้าร้อยเนาะล่ะ
โดย
<laughs> เออ ก็คือว่าแหละเงินบ้านเราเงินเฟ้อแหน่ แล้วก็ของใช้จ่ายก็แพงแหน่ เนาะเนาะ
โดย
อืม ก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็เว้ามื้อนั้นก็คือ อ่า ขาดไฟฟ้าเนาะ
โดย
อืม ดินนี่เป็นดินของไผซะน้อง
ยังบ่รู้
เอ้า มาอยู่ซื่อซื่อบ่นี่
แม่น มันมาอยู่ซื่อซื่อ มาอยู่ตั้งแต่น้อยน้อย
โอ้
อ๋
อืม
ก็ดีที่เจ้าหั้นแหละมันอยู่โดนเติบนะ
อ
โดย
น่าสิเป็นที่เจ้าแหล้วเนาะ
เจ้าบ่เสียค่าแบบ
แม่น
มีใบตาดินบ่ล่ะ
ฮะ
มี
อืม
มีมันก็ต้องเป็นดินของเจ้าแหละเนาะ
บางทีก็แม่นประมาณนั้น
เอ้
โอ
<laughs> เรา
า
้
ก็ยังบ่เข้าใจ
ความหมายน้องเพิ่นนี่คือ
เออ
คือว่าเข้าใจเอื้อยว่าถามว่าเป็นดินเอื้อยน้องสิบ่
อ๋อ เว้าง่ายง่ายครอบครัวเจ้ามีเอื้อยอ้ายจักคนซะน้องหล้า
โอ้ มีพี่น้อง
พี่น้อง
มีอ้ายคนหนึ่ง มีเอื้อยคนหนึ่ง มีครอบครัวห้าคน
อืมเพิ่นก็สิประมาณว่า
โอ้ ก็บ่รู้ว่าสิเป็นดินไผ เพราะย้าน
แม่น แท้จริงเอื้อยหั้นถามว่าดินเพิ่นเองบ่หั้นนะ
แม่น
ก็ดินในครอบครัวเพิ่นเนาะ
โดย
อืม เพิ่นสิคิดว่าเออ
อืม
สิเป็นดินของอ้ายหรือดินของเอื้อยเนาะ ของเพิ่นเองแบบนี้หั้นนะเนาะ
<laughs>
ยังสับสน
เออสับสนเนาะ
แม่น ก็บ่ติเพิ่นเนาะ เราก็สับสนนำเพิ่นกี้นี้ก็ <laughs>
<laughs> คิดว่าที่ เราหั้นคิดว่าน้องเพิ่นนี่มาขอปลูกอยู่ซื่อซื่อเนาะ
โดย
แม่น
แต่แท้จริงก็ที่พ่อแม่เพิ่นอยู่ อืม
คือว่าโลนนานแหละเนาะ
อืมสิบกว่าปีบ่น้อง
โดย
อยู่นี่น่ะ
ก็
ตั้งแต่เรายังน้อยน้อย
อื
เออ ก็
โดย
ม
ประมาณสิบกว่าปีพู้นแหล้วเนาะ
โดยโดย
โดย
เพราะว่า อ่า สิบกว่าปี น้องเพิ่นก็สิบแปดบ่
แม่นสิบแปด
อืม
อืม ก็อยู่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเนาะ
โดย ก็นั่นแหละเนาะ ก็คือ คือเราว่าแหละ คือทางน้องเพิ่นก็เปิดใจก็เปิดกว้างอยู่ รับอายุก็ได้หลาย
โดย
อ่า อายุ เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ว่าซั้นซะเนาะน้องเนาะ
โดย
อืม ห้าหกสิบน้องก็รับได้
โดย
ขอให้ อ่า รักแพง
โดย
เนาะ
แล้วคือทางน้องนี่ก็เคยลมผู้บ่าวอยู่บ่น้องหล้า ที่ผ่านมาหั้นนะ
ก็เคยลมอยู่
อืม ก็เว้า อ่า แต่แบบลมก็รุ่นราวคราวเดียวกันบ่หรือว่าใหญ่กว่า
แม่น รุ่นราวคราวเดียวกัน แบบเขามาเห็นแบบลมกันประมาณได้อาทิตย์หนึ่งนี่แหละ
โอ้ อ๋อ
ก็เพิ่นมาเห็น เพิ่นอยากมาหลิ้นนำ อยากมาเห็นตัวจริง ก็มากลางวันนี่แหละ มาเห็นตัวจริงแล้วก็ปบ
โดย
ก็มาหลิ้นนำ ก็มาหลิ้นนำ แล้วเขาก็เมือ เขาก็บล็อกเลย
อ๋อ
อืม คือน้องเพิ่นได้เล่าให้เราฟังเทื่อหนึ่งแล้วเนาะสาวบัวเนาะ
เขารับเราบ่ได้โดย
อืมก็คือบางคนเขาก็
แม่น
รับบ่ได้
โดย
รับบ่ได้แต่สิ่งที่เราเป็นเนาะ
สิ่งที่เราเป็น
โดย
ในเรือนในชานเราบ่แบบนี้เนาะ
แม่น
โดย
ถ้า
แต่แต่น้องเพิ่นรับได้คือ อ่า น้องเพิ่นเปิดใจหาคนที่ว่ารับเราได้เนาะน้องเนาะ
แม่น
อืม
กับอ่า
ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น อ่า คนที่แบบว่ารู้ แบบคนเรารู้อยู่ที่ว่าเราทุกข์ยาก เราบ่มีแบบนี้หั้นนะ บางคนเพิ่นก็รับเราได้เนาะ บางคนนี่ก็ คนเราก็บ่คือกันเนาะ เว้าง่ายง่ายก็เนาะ
แม่น บ่คือกันดอกเนาะ
แม่น แต่ว่า
บางคนเพิ่นเห็นเราทุกข์เรายาก เพิ่นหั้งแฮ่งอยากยื่นมือมาช่วยเหลือ ให้เรา
โดย
แม่น
ให้เราพ้นทุกข์พ้นยากเนาะ
แม่นเพิ่นเห็นเรา
โดย
บางคนก็สิคิดว่าเรา
ลำบากเนาะ
มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ว่าถ้าเห็นในคลิปแบบนี้มันก็ต้องคนลำบากอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
โดย
พอหาช่องไทเราก็หา อ่า หาคนทุกข์คนยากอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยนะ
โดย
เพราะว่าถ้าคนร่ำคนรวยเขาก็บ่มาเปิดใจดอกเนาะ
แม่น แม่น
โดย
เปิดที่ว่าเปิดใจก็บ่แม่นว่าสิเปิดใจหาผัวโลดเดะ
เปิด
โดย
ความทุกข์ความยากหาความช่วยเหลือแหน่
ใจหาความช่วยเหลือเนาะ
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็คือเราว่าหั้นแหละเนาะ
แม่น
โดย
แม่น หรือว่าเพิ่นอยากช่วยเรื่องการอยู่การกิน
อืม แม่น
หรือว่าอุปกรณ์อิหยังต่างต่างเนาะบ่ว่าสิเป็นเงินคำอิหยังก็
โดย แม่นแม่นแม่น
เพิ่นก็ช่วยเราเนาะ
ช่วยเข้ามาได้
โดย
แม่นทางเราก็พร้อมเป็นสะพานบุญให้เนาะ
อืม
โดย
โดย
เป็นจั่งใดซะ
ค่ะ
ทางเฒ่าแม่เกี่ยวข้าวแล้วแล้วบ่
ยัง ยังบ่แล้ว มื้อวานนี้น้องออกไปหาเพิ่น
อืม
ซื้อของกินออกไปให้เพิ่น เพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง เพราะว่าเพิ่น
อืม
อืม
บ่มีเงินซื้อกิน เพิ่นว่า
อืม
แบบคือทาง อือ <coughs> แบบคือทางน้องก็ อ่า
I love you บ่
<laughs> แบบคือทางน้องก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่น้องหล้า
ก็เคยได้เฮ็ดตั้งแต่ยังน้อยน้อย
โอ้แบบ
แบบเฮ็ด
อืม
ปัจจุบันนี้ก็บ่มีแม่นบ่
นา
บ่มีไร่มีนา
บ่มีนา โดย ก็ไปเฮ็ดนาดองเป็นดองกับ
อืม
อ๋อ
เพิ่นไปเฮ็ด
เป็นดองเพิ่น
เฮ็ดนำกัน
แล้วเพิ่นก็เฮ็ดนำกันแล้วก็แบ่งกันกิน
แบ่งปัน
แม่น
กินนำกัน
โอ้เพิ่นให้หลายบ่
เพิ่นบางทีเพิ่นก็ให้สิบสอบ บางทีก็ให้ห้าสอบ
มันก็บ่พอกินเนาะน้องเนาะ
อืม
อืมแม่น
โดย
ก็ยังดีกว่าเราสิซื้อตลอดเนาะ
โดย
แม่น
อืม
พอได้ยวดไปคราว
อืม
ปีหน้าเจ้ามาเอาแล้วไปเฮ็ดนานำเด้อ
หนึ่งเนาะ
โอ้ ได้ ข้อยยังอยากได้คนงานไปปั่นข้าวข้อยอยู่ <laughs>
ปั่นบ่เนาะ
เนาะ แม่น
ปั่นบ่เป็น
<laughs> ปั่นบ่
บ่
มีแต่แบบ
เป็น
รถปั่นอยู่เรา
แม่น
สอดเข้าเข้าไปโลด
แม่น
โดย
มันก็ใช้กำลัง
เคยเฮ็ดอยู่ เคยเฮ็ดช่วย
เคยเฮ็ดบ่
โดยเคยเฮ็ดอยู่นา
อืม โดยโดยเขาเจ้ามาแล้วเราซอยเบิดเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่น
แม่น บางเทื่อเพิ่น
นั่นแหละเอื้อยว่าถ้ามีสี่คนน่ะเอื้อยไปแน่เพราะว่าน้องเหมยเพิ่นมีรถปั่นข้าวเด้
โอ้ ย้านเจ้าไปแต่
โดย
สบายเลยบ่
งานเด้งโดดฮ่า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 ว่ะ เป็นหยังน่ะ
หัวบ่
บ่เมือเลย บ่เฮ็ดหยังเลย ฮอกข้อยไปนำต้องเทื่อที่สองก็ปิดประตูปะข้อยอีกเดะ เอ้อ
ฮ้อนแดดคายบ่
ข้อยบ่เอาแล้วบ่ไหวแล้วเพิ่นว่าเนาะอืมปกติก็เราไปปั่นข้าวปั่นน้ำก็เจ้าของนาเพิ่นก็ช่วยเนาะ
แม่น แม่น
โดย
พอเพิ่นไปนาเราเรายังช่วยแม่นบ่
โดย
แม่น
ก็สิคักอยู่เดะล่ะ
โอ้ ก็คือ
ร้อยสอบน้องเหมยก็ให้ห้าสิบเพิ่นว่า
โดย
ก็คือทางน้องเพิ่นก็ อ่า บ่มีไร่บ่มีนาเนาะ ซื้อกินปัจจุบันนี้ก็
แม่น
โดย
ก็ไคแหน่เนาะ ก็ ก็บ่ไคปานใดดอก ข้าวซุมื้อนี้แฮ่งแพง
มีหลายๆอ่าท่านมาช่วยอยู่บ่เนาะผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
มีอยู่ สาวแก้ว
โอ
เพิ่นมา
้
อืม
ช่วยเทื่อหนึ่ง
โอ้หาก็มีแต่สาวแก้วบ่
เพิ่นมาช่วยหยัง
โดย
อ๋อ
เพิ่นมาช่วยหยังล่ะ
โดยๆ
เพิ่นก็เอาซื้อแบบซื้อไข่ ซื้อหมี่ ซื้อเครื่องใช้หยัง
อืมเครื่องใช้ใน
โอ
ประมาณนี้โดย
ครัวเรือน้เนาะเออ
ประเภทของกินของอยู่เนาะ
เกลือแป้งนัว โดย
อืมเพราะว่ามันแพงแน่เนาะ
อุปกรณ์การใช้
โดย
ช่วงนี้ก็
อืม ก็บ่ติเพิ่นแหละเนาะ
ของมันก็แพงแน่พี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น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  เราก็บ่ติเนาะ
โดย
ก็เพิ่นมีแบบว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็เพิ่นได้เข้ามาช่วยเหลือทางน้อง
โดย
อ้อ ก็เราก็ดีใจนำเนาะ
ดีใจนำเนาะ
โดย
แม่น
ดีใจนำน้องเพิ่น
ก็สิ โดยทางเราก็ได้มาสองรอบนี้แล้วเนาะ
โดย
แต่ทางสาวเหมยเองก็มารอบหนึ่งทำ
แม่นครั้งแรก
มารอบนี้แหละครั้งแรกเลย เพราะว่า
โดย
เป็นนี่ได้ซะน้องหล้าตั้งแต่เปิดใจ มีคนแบบรักนั่นน่ะบ่ ในใจแล้วบ่
ยังยังบ่มีมีแต่คนแบบเป็นกำลังใจให้
ยังบ่มี
แม่นๆเพราะว่า
อืม
อืม
ทางครอบครัวน้องเพิ่นนี่อ่าลำบากเนาะทุกข์ยากว่าซั่นซะเนาะนางเว้าง่ายๆซะก็เลยแบบว่ามีแต่ให้กำลังใจถ้าแต่โทรมาจีบปั๊บมันก็คือโพดแม่นบ่เพิ่นก็สิ
โดย โดยโดย
แม่น
ประมาณนี้เด้
แม่น
มีแต่ให้กำลังใจน้องเพิ่นแล้วก็คอยช่วยเหลือ
อืม
อืม
เนาะ
แม่น
โดย
โดย
เว้าง่ายง่ายก็ ทำอิฐก็คอยส่งกำลังใจ ต่อมาคอยมาเป็นคนดูใจ <laughs>
อ่าเอาเอาเอาความดี
ไหวเนาะเพิ่นหัวเราก็เนาะ แม่น
สู่เอาเนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่าทางทางน้องเพิ่นนี่ก็ หน้าตาก็ผู้จบผู้งามคือน้องเล่าให้ฟังหั้นแหละ
แม่น
มาคลิปก่อนเพิ่นก็เล่าให้ฟัง
โดย
อ่า <laughs> ผู้บ่าวย้าน ผู้บ่าวผู้บ่าวหยังก่อนนะ
<laughs> ผู้ ผู้บ่าวมาเห็นผัดว่าย้านซ้ำ
รับบ่ได้
แม่นรับ
โดย
แม่น
รับในสิ่งที่น้องเพิ่นเป็นก็บ่ได้หั้นนะก็เลย
แม่นก็แนวนั้นแหละ เพราะว่า
ก็ปบมือ
แม่น
ทางน้องคือบ่เอาเชือกผูกไว้เลยน้องหล้า เอ้า กะเขาสิเมือก็ผูกไว้โลดแหละ
เขาบ่มักก็ปล่อยเขาไป
แม่นเราบังคับเขาบ่ได้เนาะ
แม่น
โดย
คันผูกไว้ก็ผูกไว้แต่ตัวเนาะ หัวใจเขาบ่อยู่เดะซะ
อืม
แม่นถ้า
<laughs> คันเอื้อยน่ะผูกไว้แล้วนี่
<laughs> เกี่ยวหญ้าบ่ เกี่ยวหญ้ามา <laughs>
อือ อันนี้ก็คือมีหนุ่มไทยอยู่ดอก เพิ่นก็ได้แชตมาหาทางเราเนาะว่า
โดย
อืม
ทางน้องเพิ่นรับได้อีหลีบ่ อ่า ห้าสิบหกสิบซี้นะเนาะ
โดย
ลองเบิ่งเนาะ
รับได้อีหลีบ่ โอ
ได้
เป็นไดซะโทรศัพท์ได้ใหม่แล้วบ่
้
ซื้อใหม่แล้วบ่
ซื้อใหม่แล้ว เพราะว่าน้องก็เก็บเงินของน้อง
อืม
โอ
ซื้อ
ซื้อให้ม่
โดย
โดย ๆ
อืมมื้อก่อนหั้นเนาะโทรศัพท์
แบบ น้องเก็บตั้งแต่ไปดำนารับจ้างจนมาฮอดมื้อนี้ แบบน้องก็ไปเกี่ยวข้าว
อา
ซื้อใหม่เลย
โดย
จักล้านน้องหล้า
อืม
ล้านปลาย
โอ
โอ้
้
ล้านปลาย
หรือสิเข้าสองล้านบ่
ตั้งแต่ อั่น ดำนาเนาะ
โดย
อืม เบิด
คือว่า
ดำนาลกกล้า
เบิดสองฤดูนี่ก็คือ คือบ่มีงานทำเดะบ้านเราเนาะน้องเนาะ
โดย อีกอย่างก็
คือว่า
น้องก็ดำนาลกกล้าแล้วน้องก็ไป อั่น ขายข้าวเปียก เสิร์ฟข้าวเปียก
โอ
เพิ่นให้มื้อละสามสิบสี่สิบก็เราก็เก็บ
้
เก็บไว้
อืม
อืม
โฮมไว้
โดย ๆ
โดย
ทางน้องเพิ่นก็เป็นใจเนาะ
ดีกว่าบ่ได้เนาะ
ว่าง่ายง่ายก็อยาก
โดย
แม่น
ได้โทรศัพท์ก็ต้องเก็บ เก็บนำ
แม่น เพราะ
กินนำ
เจ้าขายข้าวเปียกในตลาดบ่
ว่า
นี่ร้านลุงใกล้ใกล้นี่ นี่ทางเข้า
เพิ่น
อืม
ทางเข้ามา
เปิดใหม่นี่บ่
อืม
แม่น
โอ้
โดย อีกอย่างเพิ่นก็หาก็เปิด
เดี๋ยวข้อยสิไปขึ้น ไปบอกเพิ่นให้ขึ้นราคา ขึ้นเงินให้เจ้า
บ่ไปแล้วบัดนี้
บ่ไปแล้ว
เพิ่นให้เงินน้อยโพดก็เลยบ่ไป
อันนั้นแหละสิไปบอกให้มื้อละแสนเด้อ
ให้เพิ่นเอาคนใหม่โลด
เออน้องบ่ไปแล้วเนาะ
โดย โดย น้องสิไปหาเฮ็ดงาน
อืม
เฮ็ดงานเฮ็ดอยู่ทางตลาดพู้นแหละบัด
อืม อืม
คันได้เฮ็ดงาน
อ้าว รถจักรอิหยังน้องมีบ่ซะ
บ่มี
ได้ฮ้องล้อเอา เรียกล้อมาเอาบ่
โดย
ค่าล้อก็แพงกันน่ะบ่ เท่าใดซะ
แม่แม่น แพง แบบช่วงนี้ก็น้ำมันมันขึ้น
ยากคันย่างก็ไกลเดะ
โอ
สี่กิโล้แม่นบ่
ย คันย่างก็ตื่นแต่สาตีสามพู้นแหล้ว
ขนาดพ่อขี่รถถีบไปก็ยังไกลเติบ
อืม
แม่นแหละเนาะ กว่าสิฮอดเนาะ
ก็คือทางน้องนี่มีรถถีบไฟฟ้าก็ดีคือกันเนาะ
แม่น
โดย
เจ้าสิไปเฮ็ดงานหยังอะ
ก็ไปถามมันในตลาดหั้นแหละ ถ้าหมด
โอ้
อั่น เกี่ยวข้าวนี่ก็คงบ่มีงานมีเวี
ลองไปถามเบิ่ง
คัน
ยกโดย
แม่นแม่น
มีเขาเจ้าจ้างเราก็เฮ็ดเนาะ
คือบ่ไปบ่
โดย
อ่า รับจ้างเห็นเด็กน้อย
เพราะว่า
เอาเด็กน้อย
<laughs> สนใจอะเรา
<laughs> เออ แม่น
คันน้องเพิ่นอยากมาเลี้ยงเด็กน้อยบ่
แม่น ทางเอื้อยบุญตาเพิ่น
มักอยู่เด็กน้อย
มักบ่
แพง
อืม
เอามาปะไว้ให้รถเป็นหยังซะ
โอ้ย ไกลนะบ่เอานะ <laughs> นี่ก็ได้จัง
<laughs>
เอาเอา
สาวบุญตาสิจ้างทางน้องเพิ่นเดือนเท่าใด
จั่งว่าได้สาม อาจจะเป็นสามสิบวันเด้อข้อย มันสิบ่มีจักกีบ
<laughs>
<laughs> อา
เออ
เออ เพิ่นแพงเด็กน้อยอยู่เนาะ
โดย
อืม
อืม
แม่นเพิ่นก็สิตะมุตะมิอยู่ไปพอดีกับลูกเจ้าสิ
โดย แม่น
อ้าว ๆ ๆ ๆ ยอมอยู่เลย <laughs> เนาะ
<laughs>
เออ
อืม
โดย ๆ ทางน้องเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้องหล้า
ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลย
อา
อ้าว เป็นจั่งใดคือยังบ่กินอยู่
บ่มีหยังกินบ่
ยังบ่ได้ไปซื้อของกิน
อืม
มีอยู่แกงหน่อไม้
อืม บ่
เพราะว่า อั่น เรา อั่น มาแต่บ้านห้วยเหมามื้อวานนี้ เราไปเกี่ยวข้าวช่วยอาจารย์มื้อวานนี้
อืม โอ้ จารย์เก่า
โดย
อ้าวเจ้ายัง เจ้าออกเรียนจักปีแล้วนี่ จบบ่เจ้าเรียน
บ่ เราออกแต่ห้อง ป. ห้า
อืม
แล้วบัดนี้น่ะจั่งใดเพิ่นมาเอาไปเกี่ยวบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นเพิ่นเอาไปเกี่ยวข้าวช่วย
ลูกศิษย์เก่า
โดย
อือ
บ่แม่น
อืม
เพิ่น
ลูกศิษย์เก่าแบบเพิ่นเป็นอาจารย์
อาจารย์หยังน้อ
เพิ่นเป็นอาจารย์อยู่ อยู่โรงเรียน อั่น มศ. อิหยังนี่แหละ
โอ
โดย อาจารย์หยังน้องหล้า
้
เพิ่นก็เป็นอาจารย์สอนแล้วก็เป็นอาจารย์หมอลำ เพิ่นเป็นหมอลำหั้นนะ
โอ้อาจารย์อันนั้นอาจารย์หยัง
อยู่บ้านใดน้อง
นี่อยู่บ้านเดียวกันกับเรานี่แหละ
เกาะชื่อเพิ่นวะ
โอ
อาจารย์ข้วัญบ่
โดยแม่น
โอ้ ก็เลยไปช่วยเพิ่น <chuckles>
โอ้ที่เป็น เพิ่นมีหมอลำเรื่องแม่นบ่
โดย น้องก็ไปเป็น
อืม
สมัครเป็นแดนเซอร์ของเพิ่น
โอ้
อืม
เจ้า เจ้าเคยไปแล้ว
ยังบ่เคยไปจักเทื่อ
เออ น้องสิ สิสมัครบ่
สมัครสมัครเพิ่นก็รับเอาแล้ว
โอ้ โอ
โอ
ทุกอย่างก็เพิ่
อืม
้
้
น
น้องเป็นแดนเซอร์ ป๊าดสิโธ่
โดย
เพิ่น
ข้อยสิไปเชียร์หน้าร้าน
เพิ่นให้แบบใดน่ะน้องหล้า
ข้อยสิไปเชียร์
เพิ่นให้คืนละสามแสน
แม่น
เออ
โอ้ เฮ้ย
โดย
ข้อยสิลดหุ่นกว่าข้อย
จักหน่อยก็อยู่ห้วยเมานี่แหละใกล้ใกล้
เจ้า งานมื้อใดมื้อใดน้องหล้า
ยังบ่ ยังบ่รู้ว่าสิออกมื้อใด เพิ่นว่าหวิดพรรษาเพิ่นว่า
โอ
อ๋อ แล้วได้เต้น้เป็นแล้วบ่นี่
ก็ซ้อมเต้นอยู่
โอ
โอ
อยากอ้
้
มื้อหน้าให้
ยากเห็นเดะเนาะ
เต้นอยู่ไสน้องหล้า
เต้น
เอื้อยสิมาเต้นนำ
อยู่ห้วยเหมา
ไปเต้นอยู่ห้วยหมากพู้
โดย
โอ้ย ข้อยก็เมื่อย
เอ้า ข้อยสิมาเต้นนำจะได้เฮิดหุ่น
นั่นแหละข้อยน่ะเมื่อยนำเจ้าตอนเนี้ย
ก็เต้นก็เต้นอยู่เรือนนี่นำ เพราะว่า
แบบเรา
มีเอื้อยเดะ เอื้อยเลาก็ไปเป็น อั่น แต่กี้เพิ่นก็ไปเป็น อั่น
เอ้า ๆ พี่น้องเอ้ย มื้อหน้าสาวบุญตาสิขอน้องเต้นนำ
แม่น
โดย
เนาะ บางเทื่อคนเราเฟี้ยว
แม่น
อ้าว ลองเบิ่งเดี๋ยวนี้เป็นหยังสาวบุญตา ให้น้องสอนนี่
โอ้ย
ลองเบิ่ง อ้าว จักบาท เอาบ่
อ้าวบ่ได้บ่ได้
ให้เต้นจั่งใดเพลง
บ่
พี่น้องเอ้ยมื้อ
เป็นเพลงจั่ง
ได้บ่
นี้มื้อนี้
ใดเนาะแม่น
ตบมือไปก่อนบ่ได้บ่ <chuckles>
<laughs> เจ้าก็ โอ้ย สาวบัวเว้าเรื่องเต้นนี่สาวเมอ
โอ้มือใหม่ก็อ่อนนำแล้วบ่
เว้าพื้นอั่นสาวบัวเว้าเรื่องอั่น
อยากเห็น
อ่อนแล้วบ่มือใหม่เรา
เต้นเรื่องหยังนั่นก็ป๊าดโธ่ใจนี่ตึกตักตึก
มือเจ้าน่ะ
ก็พอได้อยู่
ตักตึกตักอยู่
เออ เฮ็ดเบิ่งดูดอกแดกดอกแดกเบิ่งหั้น อ๋อ
เออ
พี่น้องความสามารถของน้องเพิ่น
มักเนาะน้องหล้า เจ้า เจ้ามักในแบบว่า
มักแบบตอนเราเข้าโรงเรียนเราอยากไปฟ้อนแบบอยากแบบ
อ๋อ
อืม
นายครูเอาไปฟ้อนหั้นนะ แต่ว่าเพิ่นบ่เอาไปฟ้อน
โดย
เว้าง่ายง่ายคันใจบ่มักนี่ไปบ่ได้เดะ
โดย
แม่น
บ่บ่มักไปบ่ได้
จักสิเป็นจักสิฟ้อนจั่งใดเนาะ มือบ่แข็งเนาะ แม่นบ่ล่ะ
เบิ่งดู
แม่น
จักข้อยสิยิ้มสิย้ำจั่งใด
จะเมื่อย
ข้อยย้านเต้นเบิดเพลงยังว่าหน้าแข็งกะเด้ไปจัก
เบิ่งเบิ่งของน้อง ลองเฮ็ดเบิ่งดูน้องหล้า ลองเฮ็ดเบิ่งดู
อ้ายลองอีกแล้วบ่
อะแม่น
แม่นโอ้ มืออ่อนเดะนี่หาเห็นบ่
แหมเว้าได้นี่บ่
อ๋อน้องเพิ่นน่ะ สาวแหล่บ้านนานี่เพิ่นแฮ่งสิ
อืม
เอ้ย คักขนาด แม่นบ่น้อง
ขนาดน้องนั่งเดะนี่ ถ้าว่าน้องลุกยืนนี่
แม่น
มือทั้งตีนเลยเนี่ยโอ๊ยไปพร้อมเพรียงกัน
โอ้ เว้าง่ายง่ายทางน้อง
บัดนี้ต้องมีรางวัลให้น้องเดะ
แม่น
สองเทื่อแล้วสาวบัว
แม่น
<laughs>
อ่า เว้าง่ายง่ายก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็
ยืมกันเด้อสาวบุญตา
เราต้องมีรางวัลให้น้อง
มักใน
แม่น เราก็สิสนับสนุนเพิ่นเนาะ
มักในการแม่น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  ถ้าทาง คือน้องเพิ่นสิไปทางใด สินำไปเบิ่งเนาะ
แม่น
อยากเห็นน้องเพิ่นเดะฟ้อนเต้นจั่งใด
บ่ บ่เป็นหยังเรา
โดย
รถเราก็มาฝากค่ะ
อ๋อไอ้เชียร์หน้าร้านเลยว่าซั้นเฮ้ยแม่นความเนาะ
เสียทางร้านเลยพี่น้องเอ้ยมื้อดึกมื้อใดโทรบอกเอื้อยเด้อน้องหล้าเด้อ
จั่งใดก็เนาะ
แม่น
หนุ่มไทยลุ้นนำกันเนาะ
แม่น
แม่น
ลุ้นนำกัน
โอ
เดี๋ยว้สิมา มีถ้าว่ามีโอกาสเนาะ
แต่ว่า
มาถ่ายทางน้องเพิ่นฟ้อนรำเนาะ
แม่น ก็ดีคือกันเนาะ ก็คือทาง อ่า อาจารย์เพิ่นก็ยังได้
ร่วมกัน
ยังบ่ลืมเราเนาะน้องหล้าเนาะ เพิ่นก็ยังมา
ยังนะ
ร่วมกันให้ไปเด้อ
เอาเราไปแบบว่าอ่า
รวมกันโอเค
แม่นก็คือสามคนเราหั้นล่ะก็สิให้รางวัลน้องเพิ่น
อืมแม่น รางวัลของน้องเพิ่น
อ่าค่าเพิ่นเต้นกินนี่เดะ
ค่ะ <laughs> ฟ้อนให้
แม่น
เนาะ
เบิ่ง
มา
โดยขอบใจเด้
ห้าสิบพันกีบเด้อน้องหล่า
อ
แม่นแม่นแม่น
เด้อ
ถ้ามาบัด
รางวัล
หลาย
ถ้า ถ้ามาบัดหน้าให้น้องเพิ่นเต้นโชว์ป๊ะป๊าแฮ่งคักแฮ่งสิได้ได้ <laughs> หลายกว่านี้เด้
อืม แม่น
เอื้อ เอื้อบุญตาเพิ่นว่า
แม่นเราก็นับจิตน้ำใจสนับสนุนเนาะเพราะว่า
แม่น
แม่น
ในแบบแดนเซอร์มันบ่ได้เสียหายหยัง
โดย
แม่น
แม่นหุ่นเราก็ดีหุ่นเพรียวอีกเนาะ
แม่นโอ้ย
ทุนเพียว
เต้นยุกยุกยุกบ่ได้คักปานหยังเลยเนาะ
สาวบุญตาสมัครเลย
แม่น แม่นข้อยก็สิขอสมัครเดี๋ยวลูกข้อยใหญ่ก่อนเด้อ
อืม
โอ้ย จักสิมัก สิมักเฮ็ดอิสังนะ
เอ้าข้อยอยากเต้นเนาะอีนาย
โอ้ย ยังไปหากวดหน้าเวทีหั้นอีกเดะ
แม่น อันนี้คือใจมักเด้อพี่น้อง
คันใจบ่มักเจ้าข้อยบอกเลยเจ้าขึ้นฮอดแต่หัวบันไดขั้นที่สอง
ข้อยมัก
โอ๊ย โดดลงก่อนว่าซั้น บ่เท่านั้นเจ้าหั้น
<chuckles>
บ่ค่ะข้อยอาจสิอายข้อยค่ะ
แม่น นั่นแหละเจ้าเป็นคนขี้อาย
เจ้าเด้อเจ้า
ทำอิฐก็แบบอยากเขินเขินอายอาย
เราก็
แบบเราก็ยังบ่เคยขึ้นเวทีจักเทื่อ
แม่นๆ
ขนาดเราเต้นยังแบบอายอายแหน่
อืม
ก็
<laughs>
เราก็เต้นไปก็แบบชินไป
แม่นแม่น
อืม
เดี๋ยวน้องก็ชินเอง เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็บ่เคยขึ้นจักเทื่อเดะ
โดยโดย บัดนี้ทางทางทางน้องนี่เนาะบ่ว่าแต่เต้นได้น้องหล่ะถ้าเราขอโอกาสเนาะเสียงเจ้าดีแน่หยังเพิ่นก็เนาะ
โดย
แม่นหัดร้องแต่อย่าบอกได้ว่าร้องเสียงแอ้แบบว่าน้องลืมกินน้ำบักนาว
จะได้หั้นนะ
บ่แม่นเด้อ
อ่าหมอลำ
<laughs>
น้องอ้อแล้วบัดนี้
แม่นเนาะ
สาวอ้อ
ชื่อ แม่น ชื่อของน้องเพิ่นก็
ก็เข้ากับอ่า
แม่น
นามสกุลหยังน้อง
นามสกุล ไช
หยังเดะ
ศิลาวงศ์ อิหยังนี่แหละ
โอ
อ๋อ
้
อืม
นามสกุลก็อยากลืมแล้วนี่
มันก็มันก็คล้ายๆอันว่า
กับ
น้องอ้อราชวงศ์สินะอันนี้ก็
แม่น
แม่นๆ
ไชยวงศ์เนาะ
เนาะ
อืมเข้าเป้าเนาะ
แม่น
ของไปเบิดเนาะ
สนับสนุนเด้อน้องเด้อ
ถ้าน้องเพิ่นได้ไปเฮ็ดแบบนี้เนาะ
โดย
ต่อไปถ้าเสียงเพิ่นดีแหน่ก็อาจสิมี อ่าอาจารย์เพิ่นหลายดึงดูดขึ้น
อันนี้ต้องไล่ร้องเพลงนำบ่
แม่น
ไปเนาะ
บ่ น้อง น้องร้องบ่เป็นเพราะว่าเพิ่น
บ่สิแดน
อืม
ยังบ่ได้
เซอร์
แม่น
สอน
สาวบัวก็ได้
ชื่อชื่อ
โดย
ถ้าน้องร้องเสียงม่วน โอ้ยเนาะ
อันนี้ก็จัก
โดย
เข้ากับ อั่น ชื่อเดะ
แม่น เพิ่นอยากให้ เว้าง่ายง่ายสาวบัวก็อยาก
น้องอ้อไชยวงศ์
อั่น สาวบัวก็อยากให้น้องเพิ่นเป็นนักร้องอยู่แล้วตอนนี้ก็
แม่นมีแต่สนับสนุนนะเนาะ
โดย
แม่นเ
แม่น
อ่าโอเคเด้อน้องหล่ะเด้อเป็น
ป็นกำลังใจให้ เนาะ
โดย
กำลังใจเนาะ
แม่น
อืมจั่งใดก็
สู้ๆยังสิได้พ้อกันอีกเรา
ไป หาซื้อหืดซื้อยาเนาะมากินให้
แม่นๆได้อยู่ดอก
โดย
เซาไวไว
กินข้าวกินน้ำ แม่น อีกอย่างย้าน
แม่นแม่น
โอ้ย ย้านเป็นกระเพาะกระแพะเดะเนาะ
แม่นกินข้าวซะเด้อซะเด้อทางเอื้อยก็
แม่น
แม่น
บ่รบกวนน้องหล่ะเด้อ
โดย โดย
แม่นแต่ว่าก็ขอให้ความฝันน้องเพิ่นเป็นจริงเนาะ
โดยอะ แม่นเป็นจริงเพราะว่าซ้อม
โดย
แม่น
ได้เด้ซ้อมได้จักมื้อแล้วมือจักอ่อนส่ำนี้น่ะ
แม่น
ซ้อมได้ประมาณสิบแปดสิบเก้ามื้อนี่แหละ
โอ
โอ้้ ก็สิเกือบเป็น
โดย
ไปได้ไป
เดือนเลย อย่าบอกนะเอื้อยบุญตาเพิ่นว่า เพิ่นไปโจมบอกว่าเราไปเราแบบ
แบบมันก็มีหลายท่าอีกหั้นนะ
อ๋อเพลงนี้แบบนี้
อืม
โดย
แม่น
ก็หลายเก่งเติบ
บางทีก็เพลง มี มีหลายเพลงก็บ่ต้องแบบเก่า ท่าฟ้อนหยัง
ส่วนหลายทางอาจารย์ของเพิ่นนี่เพิ่นจะเป็นอันว่าหมอลำเรื่องเนาะนางเนาะ
แม่น
แม่น
อืมหมอลำเรื่องเพิ่นเมือคณะเพิ่นเมือบ้านเราอยู่เดะ
เพิ่นก็เก่งเดะ แม่น เพิ่นก็ยังม่วนเดะของ
อืม
อืมม่วนใด
เพิ่น ม่วน
โดยม่วน
ฟ้อนเป็นได้จักท่าล่ะน้องหล้า
ก็สองท่าสามท่า
อืมถ้าถ้าถ้าเราบ่เป็นเราก็มั่วไปเลยเนาะ
อืม
โดย บ่ มั่วบ่ได้เพิ่น
สิม่วนแนวใด
โอ
ค้นเบิ่งหลายจักสิม่วนได้จั่งใด
บ่ได้แม่นบ่
สิไปผู้เดียว ขึ้นเวทีใหญ่พัดสิไปมั่วผู้เดียวเฉยอ้าว
อ๋อ
เขาสิเป็นหยังเดะ คนน่ะเป็นบ้าไปแล้ว เขาสิว่าแนวนั้นแหละ หมู่ไปทางหนึ่ง ตัวไปทางหนึ่ง
อ้าวหยอกกันพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็
โดย
แม่นแม่น
ต้องอ่าถูกท่าถูกเป้าหมายของเพิ่นเนาะก็จะได้เงิน
แม่น
แม่น
เพิ่นก็ได้
แม่น
อืม
ทางน้องเพิ่นก็ซ้อมสิบเจ็ดสิบแปดมื้อแล้วเพิ่นว่าเนาะ
ถ้าเห็นทางน้องเพิ่นก็ให้ทิปน้องเพิ่นแหน่เด้อเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
<chuckles>
ก็ฝากติดตามผลงาน
โดย
อ่าความสามารถของน้องเพิ่น
ป๊า เฮ้ยข้อย ข้อยอ่าข้อยมาคิดเห็นแบบว่าทางน้องอ้อเพิ่นอยากไปเป็นดาวเต้น
แม่น
ที่ข้อยคิดเห็นเพลงหนึ่งเนาะ ที่เพิ่นออกมาแล้วก็แบบว่าลักแม่ไปฟ้อนไปเป็นแดนเซอร์เดะ แล้วพอได้เงินแล้วก็หิวอยู่หิวนอนในโรงเรียนหั้นเดะ
อืม อืมแล้วก็รับบ่
แม่น แล้วก็ได้เงินไปส่งตัวเองเรียนหั้นนะแบบว่าไปเป็นแดนเซอร์
อืม อืมอันนี้น้องก็ หาเงินเลี้ยงพ่อแม่ครอบครัว
แม่น
โดย
เนาะ
ทางน้อง แม่น
โดย
อืมแนวใดมันสิดีก็เฮ็ดโลดน้องล่ะเฮ็ด
เฮ็ดเอาเนาะ
แม่นเลยแ
เอาเนาะ
โดย
ม่น มันก็บ่ได้เสียหายหยังเนาะ
บ่บ่บ่เสียหาย
แม่นมันก็
ช่วยแม่เราแหน่
แม่นอีกอย่าง
แม่น
โดย
ก็มันก็เป็นการออกกำลังกายอีก
หาเงิน
ยืดแข้งยืดขาเยอะแยะอีก
ออกกำลังกาย
แต่กี้น้อง
เนาะ แม่นความ
แม่น
ตุ้ยกว่านี้ แบบน้อง น้องซ้อมฟ้อนออกกำลัง ส่ำว่าออกกำลังกายนะเพิ่นก็
ห่านเหโอ้
อืม
ผอมลง
อืม
แม่น
บ่ยาก
อั่น เอื้อยหั้นสิแหละ บางเทื่อน่ะเอื้อยก็ย้านเอื้อยบุญตานี่ก็ย้านสิเอาของเจ้านี่ก็ไปเต้นกลางคืน เฮื้อเฮื้อเฮื้ออยู่แหละ อ้าว หัวสิว่าเป็นหยังเดะบัดนี้เนาะ
คันออกกำลังกายแบบสนุกสนานนี่เอื้อยก็มักได้น้องล่ะ
แม่น
โดย
เพราะว่ามีงานดองงานหยังนี่เอื้อยจะบ่อยู่เรือนเดะ
โดย
งานใดงานนั้น
หน้าเวที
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 ผัวเกือบไปแก่แล้วนะเอื้อยบุญตาก็
ไปยังอะ ไปยังหน้าเวทีไปเก็บกวาด
ไปเชียร์หน้าร้าน
<chuckles>
โอ้ โดยโดยโดย
อาจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่น
อาๆจั่งใดเป็นกำลังใจให้น้องเด้อล่ะเด้อ
โดยสู้ๆเนาะ
แม่น
โดยสู้ๆทางเอื้อยก็
สิได้กลับก่อนเนาะ
กลับก่อนเด้อล่ะเด้อ
แม่นเนาะ
โดย โดย
โดยอาสบายด
โดยสบายด
ขอบใจหลายหลาย สีบายด
ี
น้องหล้า
ี
โดยสบายดีเนาะ
โดย
ทางของน้องอ้อเพิ่นก็คือว่าถือว่าลำบากเนาะ
ค่ะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็นี่ก็เป็นเรือนชานของทางน้องอ้อเพิ่นเนาะ
โดยก็คือต่อฟืนต่อไฟเพิ่นเล่ามา
ก็คือทาง อ่า สาวเหมยก็ได้มาครั้งทำอิฐเนาะก็คือเห็น
ตาฟังก็คือว่าอ่า เพิ่นตัดไฟว่าซั่นเจ็ดแปดเดือนแล้วบ่ได้ใช้เนาะพี่น้อง
อ่าทางครอบครัว ป๊าทางน้องเพิ่นก็ขาดก็คือไฟฟ้าที่ว่าใช้เนาะ
ก็สงสารเพิ่นอยู่ดอก
มันก็คือความสว่างก็คือบ่มี
เรือนชานของเพิ่นก็พอ
ถูกเพิ่นตัดสายตัดไฟก็เป็นได้เป็น
ได้แต่นอนว่าซั่น โดย
เจ็ดแปดเดือนแล้ว อ้า ทางน้องเพิ่นก็ตาอีตนเนาะ
รั้วหยังก็อยู่ติดกันเลยพี่น้องเอ้ยก็
เรือนเพิ่นก็หลังน้อยน้อยนี่นะ
เลยเกรงใจเนาะ
มาฮอดนี่ค่ะ ท่านใดอยากประกอบส่วนทางครอบครัวของน้องอ้อย ทางเราได้เป็นสะพานให้เนาะ พี่น้องมาที่มื้อก็สิได้โตกลับก่อนพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ฮอดนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง เอฟ ซี ที่ติดตามและรับชมและบ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยมาฮอดนี้สาวเหมยก็สิได้ขอตัวลาก่อนพี่น้องเอ้ย สบาย